ฆราวาสเป็นหนทางอันคับแคบ เป็นทางนำมาซึ่งธุลีคือความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ยากที่จะประพฤติพรหมจรรย์ทำให้ชีวิตดีงามบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง เหมือนดังสังที่เขาขัดดีแล้ว ถ้าไฉนเสียเราพึง ปลงผมโกนหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวะ บวชออกจากเรือนเถิดเพื่อประพฤติพรหมจรรย์นี้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ดูก่อนราชกุมาร สมัยนั้นเรายังหนุ่มเทียว เส้นเกศาของเรายังดำสนิท เรายังเจริญด้วยวัยแห่งปฐมวัย เหมาะที่จะบริโภคกามอันพรั่งพร้อม แต่เราก็ ปลงผมโกนหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวะ บวชออกจากเรือนเป็นผู้ไม่มีเรือนเสียทั้งทั้งน้ำตาหนองหน้าของพระราชบิดามารดาและพิมพา อาตมาอ่านมาถึงจุดนี้ ไม่ได้ร้องไห้น้ำตามันไหล ตื้นตันใจในความรู้สึกในการออกจากกามของท่าน สลดสังเวชตนเองว่าเรานี่ ถ้าจะออกไปบวชนี่ มันไม่น่าจะมีน้ำตาร้องไห้สักหยดไม่ว่าจะเป็นน้ำตาเราหรือน้ำตาใคร ลูกก็ไม่มีเมียก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีพระพุทธเจ้ามีทุกอย่าง ท่านออกไปทั้งๆที่น้ำตาหนองหน้าแสดงว่าความรู้สึกในขณะนั้นต้องยิ่งใหญ่เป็น มหิทธารมณ์ ถ้าอย่างนั้นเราน่าจะได้บวชมันสักชาติหนึ่งเกิดมาชาตินี้นี่วันแรกที่เปลี่ยนจากคัมภีร์ไบเบิลมาอ่านพระไตรปิฎก ความรู้สึกอยากบวชมันเกิดขึ้นแล้วมันก็อร่อยดังที่ว่าสัตถุสาสนังโอชะวันตา คำสั่งสอนของพระศาสดาก็อร่อยอร่อย หลังจากนั้นก็เมา ไปไหนก็หอบไปด้วยอ่านเล่มนั้นเล่มนี้บางวันนี่ ไม่กินข้าวเลยก็ได้ ผิดกันกับการอ่าน คัมภีร์ไบเบิล อ่านตั้งแต่ นู่น Old Testament New Testament อ่านไปอ่านมามันก็ไม่ดูดดื่มอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นได้ว่าเราอาจจะมีเชื้อได้สั่งสมอบรมจิตประเภทนี้มา ก่อนที่จะมาถึงอย่างนี้ก็คงจะเหมือนกับเราท่านทั้งหลาย อาตมาว่าพวกเราเนี่ยมีบุญนะทุกคนที่มานี่ มีเชื้อเผ่าพันธุ์แห่งโพธิจิตโพธิวิญญาณ จิตอันพร้อมที่จะรับรู้จิตอันพร้อมที่จะเข้าถึงธรรมนี่เราทั้งหลายได้สั่งสมกันมามิฉะนั้นไม่มาหรอกอยู่ไกลๆเนี่ย เหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่แม้จะอยู่ใต้อยู่เหนือ ทีนี้เราก็มาเห็นกันอย่างนี้น่าจะสังเกต บางท่านทุกๆท่านนั่นแหละมาที่นี่ มีแต่คนอยากดีมีแต่คนใฝ่ดีมีแต่คนรักดี แต่มาแล้วอินทรีย์บางท่านยังไม่แก่กล้า ยังไม่เข้มแข็งพอ พอจะตีระฆังมานั่งสมาธิมาฟังเทศน์ฟังธรรม บางท่านครูบาอาจารย์เทศน์อยู่ก็นอนสบายอยู่ในมุ้ง ทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่อะไร ป้าคนนั้นยายคนนั้นตาคนนั้นลุงคนนั้นครูบาอาจารย์องค์นั้นสามเณรรูปนั้น ล้วนแต่รักดีล้วนแต่อยากดี แต่มันมีสิ่งที่เข้าไปครอบงำมีอิทธิพลเหนือจิตใจ คืออินทรีย์เรายังไม่แก่กล้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญากิเลสตัณหาก็เลยมีอำนาจ ครอบงำ ก็เลยสู้มันไม่ได้เท่านั้นเองอย่าไปโกรธไปว่ากันนะ ถ้าจะเป็นได้ก็ชวน ใครอยู่ใกล้หมู่ใครพวกใครชวนกัน ไปลุกขึ้นเถอะ ไปฟังเทศนะ ครูบาอาจารย์ท่านกำลังแสดงธรรม ถ้าเราเหนื่อยก็คิดถึงว่าท่านนี่ทำอะไร ท่านแสดงธรรมให้เรานี่ท่านก็เหนื่อยพออยู่แล้วละแต่ด้วยความเมตตาปราณีสงสารคิดว่าพวกเราทุกคน ไม่ เป็นคนมืดบอดจนเกินไปคงจะพอฟังกันรู้เรื่องจึงตั้งอกตั้งใจมาถ้าอย่างนี้เราค่อยๆชวนกัน เป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกัน ไม่น่าจะไปรังเกียจกันนะ ต้องถือว่าอยากดีด้วยกันแต่มันยังไม่เข้มแข็งพอ มาถึงจุดนี้ก็อยากจะปลุกเราอีกอันหนึ่ง ให้รู้จักใช้มันเป็นประโยชน์ เอาตัณหานี่แหละมาเป็นประโยชน์ เอามานะมาเป็นประโยชน์ เอาทิฏฐิมาเป็นประโยชน์ เอาเกลือจิ้มเกลือหนามยอกเอาหนามบ่อง เอากิเลสมาใช้งานเอาตัณหา มาปรุงเป็นพาหนะมาเป็นเครื่องมือ ที่พระพุทธเจ้าของเราท่าน ตรัสเอาไว้ ตัณหาสัมภวาตัณหาสัมภูตา เราเกิดมาพร้อมกับตัณหาเราเป็นอยู่ด้วยตัณหานี้ ตัณหานิสยังจะต้องอาศัยตัณหา ตัณหาปหาตพังแล้วจึงละตัณหา ฟังให้ดีนะว่าตรงนี้เราจะเอาตัณหานี้แหละไปปราบตัณหา เป็นการเป็นขบวนการที่แทรกแซงขบวนการ sublimate พูดเป็นภาษาฝรั่งว่า sublimate ถือเอาประโยชน์ในสิ่งที่มันไม่ดีนั่นแหละ หรือจะพูดที่เขาพูดกันใหม่ๆว่ารีไซเคิลของที่มันเสียหายเนี่ยเอาส่วนที่มันดีขึ้นมา ทำให้มันฟื้นคืนมาเป็นส่วนที่ดี มานะ สัมภวามานะนิสยังมานะปหาตพัง เราเกิดมาพร้อมกับมานะคือความถือเนื้อถือตัว แล้วก็อาศัยมานะไอ้ความถือเนื้อถือตัวนี่แหละ แล้วก็มานะปหาตพังละมานะเข็นฆ่ามันเสีย เอาความถือตัวของเรานี่แหละไปปราบความถือตัวของเรา ฟังถูกไหมนี่ ต้องถูกนะบ่แม่นปึกจนเกินไปดอก บ้าคือสิเก่งแท้ซุ่มนังสับลาบอยู่นี่นั่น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  นั่นน่ะมานะอติมานะเกินมาห้องมันสิชั่วตายแท้ ซุ่มมูนี่ปัดหันใจกินหยัง หันใจเอาลมเอาแรงคือกันในตัวกินข้าวกับหยัง ก็ได้ว่าใส่น้ำ ถ้วยอ้อยอเองเลขอยู่คือห่างหมาคือกันในมือเสานี่ว่าซั่น เอาอย่างนี้ขึ้นมาซะก่อนหลังจากนั้นก็ ลุกขึ้นมา มาทนมาสู้ นี่ปลุกเราอันนี้ขึ้นมาในสมัยพุทธกาลนะ วันหนึ่งพระพุทธเจ้าของเรา ท่านเดินผ่านไปในชนบทแห่งแคว้นโกศลพร้อมด้วยภิกษุทั้งหลาย ไปถึงป่าแห่งหนึ่ง ท่านก็เลยชี้เล่าให้ฟังว่าภิกษุทั้งหลายในป่านี้ ตรงนี้แหละ แต่ก่อนเป็นเมืองท่านว่าอย่างนี้ คือโลกนี้มันเกิดมา หลายแสนหลายล้านปีมาแล้ว ที่เราอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเมืองใหญ่ๆเมืองหนึ่งก็ได้ หรือมันอาจจะเคยเป็นวัด ของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆในสมัยนั้นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งพุทธสาวกรูปใดรูปหนึ่งก็ได้ มันจึงกลายมาเป็นวัดซ้ำกันเอง ใครจะคิดว่าตรงนี้จะเป็นวัด คงจะเป็นโคกเป็นป่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นบ่อนเก็บเห็ด ถ้าป่านนี้มันก็หมดไปแล้วถ้าคนอย่างอาตมาไม่เกิดขึ้นมา อาตมาเกิดขึ้นมามาศึกษาคัมภีร์ไบเบิลมาเปลี่ยนใจเรียนคัมภีร์พระไตรปิฎก ไปสวนโมกไปศึกษาดูไปสังเกตเป็นฆราวาสเป็นฮิปปี้ไปอยู่ตรงนั้นมาวัด หนองประพง ไปเที่ยวดูตามวัดต่างๆเกิดอุดมการณ์เกิดศรัทธารักศาสนาอยากจะให้มีวัด เป็นวัดอุดมการณ์มีป่ามีดงมีนักบวชที่อยู่ในอุดมการณ์ เป็นผู้ทำประโยชน์ให้แก่โลกแก่ศาสนามันคิดขึ้นมา ก็เลยมาขอซื้อที่ตรงนี้ เสร็จแล้วเจ้าของเขาว่า โอ้ย สิซื้อไปเฮ็ดหยังลูกบ่มีเมียบ่มีสิเฮ็ดนาเป็นบ่ ลูกไม่มีเมียไม่มีจะเอาไปทำนาทำนาเป็นหรือ ก็บอกเขาว่าจะเอามาสร้างวัด ตรงนี้ดูจะเหมาะเขาหัวเราะ ถ้าจะสร้างวัดจะให้ฟรีๆให้ฟรีๆแปลงนี้ เสียยี่สิบไร่ได้ไปซื้อเพิ่มทางโน้น แล้วตอนหลังเขาซื้อขยายทางโน้น มันเป็นเอง เขาหัวเราะกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็ว่าผีบ้า ต้นไม้ที่ท่านนั่งเป็นร่มเป็นเงาน่ะผีบ้าเนี่ยเอามาปลูกนั่นน่ะนะ นั่นน่ะเถาที่มันเป็นเถาไม่ได้เกิดจากตรงนี้ต้นไทรดูดีๆที่ย้ายมาหมดทั้งต้นใหญ่ๆ ผีบ้าปลูกต้นไม้เขาว่า กินก็บ่ได้ปลูกหาสแตกอย่างต้นให้ บางทีเอาข้ามอำเภอมา ย้ายกลางวันกลัวมันจะตายย้ายกลางคืน บางทีนี่ต้นไม้ที่ท่านนั่งต้นกาละเวกเห็นมาจากริมห้วยมาติดโคนอยู่คนเดียว ดันเหือไหลใครหยดใครเห็นเขาก็เดินผ่านไม่มีใครคิดจะช่วยสักคน เราก็ไม่เอ่ยปากช่วยคิดว่าเรามาทำบุญ เราจะปลูกมันขึ้นมา มาขุดมาปลูกนี่จนเจริญขึ้นมาวันหนึ่งมาอยู่ที่นี่ น้ำกินมันไม่มี เขาก็บอกว่า ย้ายเสีย มาอยู่อดอยู่อยากหน่อยบ่หลายตายบ่เบิด หนีซะ นู่นไปตักน้ำไกลๆ เดี๋ยวนี้สองอำเภอมากินน้ำที่นี่ มันเกิดมีได้อย่างไรน้ำ อธิษฐานใจอยู่ตรงนี้เราไม่มี อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชคิดว่าถ้าคุณงามความดีได้ทำมาเพียงพอจะเกื้อกูลแก่โลกแก่สังคม ก็ขอให้มันมีน้ำมีท่าขึ้นมาตรงนี้ นี่เรียกว่าสัจฉิ กิริยาสัจจกิริยา ชาวพุทธ ที่เข้าถึงกัลยาณชนยังไม่เป็นอริยชน เป็นกัลยาณชนเป็นสุตตวาอริยสาวก สาวกผู้ได้สดับ ถึงแม้ยังไม่ได้เป็นอริยชน ท่านเรียกว่าสุตตวาอริยสาวโก อริยสาวกสาวกผู้ ประเสริฐเชื่อฟัง เมื่อเกิดอะไรขัดข้องขึ้นมาจะไม่อ้อนวอน เทวดาฟ้าดินเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางออกของชาวพุทธมาถึงจุดนี้คืออธิษฐานสัจจกิริยา ตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าคุณงามความดีมีอยู่สิ่งที่ทำนี้ถูกต้องเพื่อจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกแก่สังคมแก่ศาสนา ขอให้ กำลังแห่งคุณงามความดีนี้ให้มีน้ำมีท่าขึ้นมาในนี้ ไม่เช่นนั้นอยู่ไม่ได้แน่ อยู่ดีๆ พออธิษฐานอย่างนี้มันฝันเห็นเองฝันเห็นน้ำอยู่ตรงนั้นน้ำอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนเขามาเจาะตรงนี้สี่สิบเจ็ดเมตรนี่ไม่มีน้ำพอหยดเลย อาตมาฝันเห็นอยู่ตรงนั้นแหละที่มันไหลอยู่ตลอดนะ บอกเขาว่านี่อยู่ตรงนี้ พอไปเจาะเข้ามานี่ห้าเมตรเท่านั้นเดี๋ยวนี้เปิดไหลเป็นน้ำตกไหลให้เราอาบเรากิน ทั้งหมดนั้นมันก็คงจะเป็นที่บุญนั่นนะนะ คุณงามความดีที่ทำไว้วันหนึ่งเคยฝันเห็นที่นี่เป็นวัด มี พระเจ้าเดินไปในชนบทแห่งแคว้นโกศลกับภิกษุทั้งหลายผ่านเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งป่าสาละ พระเจ้าก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายในป่านี้เมื่อก่อนเป็นนคร เป็นเมือง คับคั่งไปด้วยผู้คนพระพุทธเจ้าชื่อกัสสปะ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในเมืองนี้มีอุบาสก คนหนึ่ง ชื่อว่าพเวสี มีบริวารหมู่พวกห้าร้อยคนเลื่อมใสในพระรัตนตรัย อยู่มาวันหนึ่งพระเวสสีนี้ คิดขึ้นมาว่า เราอยู่ไปกับเพื่อนเป็นอุบาสกเข้าถึงพระรัตนตรัยธรรมดานี่ มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรวิเศษดีกว่าเพื่อน ถ้าฉะไหนเราจะสมาทานธรรมอันยิ่งกว่านี้เพื่อให้มันดีกว่าเพื่อน นั่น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  เขาเอาอะไร เขาเอาตัณหาของเขามาปราบตัณหาเขาเอง เรียกว่าตัณหานิสยังอาศัยตัณหา ตอนนี้ยังอาศัยตัณหาอยู่ ก็เลยบอกหมู่บอกเพื่อนว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายหมู่คณะ บัดนี้ขอท่านจงจำเราไว้ เราจะไม่ถือเพียงศีลห้า มันจะอยู่เพียงแค่นี้ย่ำตอกอยู่เพียงแค่นี้เราจะสมาทานอุโบสถศีล เราจะไม่บริโภคอาหารในเวลาวิกาลอุโบสถศีลตลอด อันนี้เขาถือด้วยตัณหาเพื่อจะให้เก่งกว่าเพื่อน เขาก็สมาทานแล้วก็ถือเอา ต่อมาเพื่อนทั้งหลายในหมู่บ้านนั้นห้าร้อยคนก็บอกว่า ทำไมสัมภเวสีถือได้ ศีลแปดเราก็จะเอาบ้างจะเก่งสักแค่ไหนพระเวสีแน่ หมอนี่ก็เอาตัณหาขึ้นมาอีกแล้ว ทั้งห้าร้อยนี่ก็สมาทาน อุโบสถศีลตลอด ทีนี้พระเวสีก็นึกต่อไปว่าเอ พวกนี้มันก็เก่งเข้ากับเราเลยเว้ย เราถือได้มันก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเราต้องยิ่งกว่านี้อีก เอาอีกแล้ว ก็เลยว่าแต่นี้ต่อไปขอท่านทั้งหลาย จงจำเราไว้ว่าเราจะบวช ถือศีลแห่งพระภิกษุในศาสนานี้ เราจะสละ ครอบครัวของเราเย้าเรือนของเรา ว่าแล้วก็บวชเลย คือต้องการให้มันเก่งกว่าพวกนี้ ตัณหาเป็นเครื่องมือเพื่อจะปราบตัณหาเป็นระดับระดับ อยู่มาอีกปีต่อมา พวกนี้ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ ทำไมพระเวสสีบวชได้เราก็บวชได้สินะ จะเก่งสักขนาดไหนพระเวสสีก็มีลูกมีเมียมีอะไรเหมือนกับเรา ทั้งห้าร้อยนี่ก็พากันสมาทาน อุโบสถนั้นแล้วต่อมาก็ไปขอบวช เป็นพระด้วยกันห้าร้อยรูป พระเวสสีก็นึกต่อไปอีกว่าถ้าอย่างไรบวชมันก็เท่ากันหมดแล้ว เราจะต้องเก่งกว่าพวกนี้ ขอลาอุปัชฌาย์อาจารย์ ศึกษาธรรมมาพอสมควรแล้วกระผมขอปลีกตัวออกไปอยู่ในที่เร้นปหิ ตัดโตเป็นบุคคลผู้ส่งออกไปเพื่อจะฝึกตน ก็หลีกจากพวกไปไปกระทำความเพียร ทำไปทำมาไม่นานนักพระเวสสีสำเร็จเป็นพระอรหันต์ หลังจากนั้น ทั้งห้าร้อยภิกษุนี่บอกว่าพระเวสสีไปได้เราก็ไปได้ ขออบรมกรรมฐานก็ไปทำความเพียร เอาไปมาทั้งห้าร้อยเนี่ย ก็กลายเป็นพระอรหันต์ไปหมด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาศัยตัณหา เจริญกุศลธรรม หลังจากนั้นก็ละตัณหา อาศัยตัณหาไปปราบตัณหา บางทีท่านก็ใช้คำว่ามานะ ถือตัว แข่งดีถือไปถือไปไปถึงจุดนั้นมันก็ทิ้งมันเอง เพราะฉะนั้นพวกเรามานี่ ถ้าพอจะใช้ตัณหาบ้างก็ใช้นะ ยังมีอีกเพื่อนของพระอานนท์เป็นนักบวชนอกศาสนา โสทัดกันไป เป็นนักบวชนอกศาสนา มาถามพระอานนท์ว่า ท่านอานนท์ผู้เจริญ การประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของท่านเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อละ ฉันทะ คือความพอใจ อ้าว ละอย่างไรละฉันทะ พระอานนท์ก็บอกว่าละฉันทะด้วยฉันทะ ฉันทะ วิริยะ จิตตะวิมังสา พอใจ ฝักใฝ่ ใคร่ครวญ ภาคเพียร พอใจฝักใฝ่ภาคเพียรใคร่ครวญ แน่ ในเมื่อท่านกล่าวว่าจะ ประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์เพื่อละความพอใจคือฉันทะ แล้วท่านก็ยังคว้าเอาฉันทะ มันจะไปละฉันทะได้อย่างไร พระอานนท์ก็เลยสอน ย้อนสอนคืนว่าตัดชั้นโตอนิยาอานิง เหมือนเอาเอาลิ่มตอกลิ่ม มีลิ่มใหญ่ๆคาอยู่ก็เอาลิ่มเล็กๆตีจีมเข้าไปใกล้ๆมัน พอมันอ้างมันก็ดึงอันใหญ่ออกมา ช่างไม้ผู้ฉลาดย่อมตอกลิ่มด้วยลิ่มเพื่อจะดึงลิ่มออกมา ฉันใดบุคคลผู้มีปัญญา ก็ เจริญอินทรีย์ เพื่อปราบอินทรีย์เจริญฉันทะเพื่อจะปราบฉันทะเจริญความพอใจเพื่อจะละความพอใจ คนนี้ก็ยังงงขึ้นมาเอง ท่านก็เลยบอกว่าสมมุติว่าท่านต้องการจะมาสู่อารามนี้ ก่อนที่ท่านจะมาสู่อารามนี้ท่านทำอย่างไร ผมก็ต้องคิดจะมาซะก่อน ในเมื่อท่านคิดจะมาแล้วเป็นอย่างไรก็พอใจที่จะมา เริ่มต้นด้วยความพอใจ เมื่อพอใจที่จะมาแล้วก็ฝักใฝ่ พยายามจะมาให้ได้ ฉันทะแล้วนะ วิริยะก็ภาคเพียร จิตตะก็ฝักใฝ่วิมังสาใคร่ครวญ ผมก็ต้องพอใจซะก่อนแล้วก็ใฝ่ใจหลังจากนั้นก็ภาคเพียรเดินมา จนมาถึงอาราม เมื่อมาถึงอารามแล้วความปรารถนาความพอใจที่จะมาอารามนี้ ยังมีอยู่หรือไม่ หมด ไม่รู้จะพอใจอยากมาทำไมมันถึงแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้นประพฤติพรหมจรรย์นี้เพื่อละความพอใจแต่อาศัยความพอใจนี้พยายามไปจนถึงการละความพอใจ ท่านทั้งหลายมาที่นี่พอใจจะมาไกล ไกลบางท่านอาตมาเห็นแล้วสงสารนะ สงสาร พ่อแก่แม่เฒ่า บางคนขึ้นรถหลายท่อหลายตอนจาก สิงห์บุรีจากสุพรรณบุรีปทุมธานี ป้ายไกลๆบางทีหลงเลยไปอีกก็มี บางท่านมาจากนู่นสุราษฎร์มาจากนครศรีธรรมราชจากเมืองลุ่งมาจากปากใต้มาไกลๆมาด้วยความพอใจอยากถึง แต่เมื่อถึงนี้ความอยากที่จะถึงพอใจที่จะมาให้ถึงมันหมดไปแล้ว นี้ก็เหมือนกันเราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาปราบกันดูสิ มองดูสามเณรน้อยๆมองดูคนอื่นวันเณรน้อยๆนี่ทำไมตื่นมาเจริญสมาธิได้เขาก็คนเหมือนกับเราทั้งนั้นก็มองดูแม่ใหญ่แก่ๆเฒ่าๆอายุของท่านก็มากแล้ว เลี้ยงลูกจนเต็มบ้านเลี้ยงหลานจนเต็มเมืองกระดูกกระเดี่ยวคดงอหมดแล้ว ทำไมจึงอดจึงทนเหลือเกินแล้วเราล่ะ นี่ปลุกเรามันขึ้นมา หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเกิดความเข้มแข็งขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่าปราบอินทรีย์ด้วยอินทรีย์เหล่านี้ อินทรีย์บางอย่างเป็นอินทรีย์ของกิเลสความเป็นใหญ่ เอาที่นี้วกมามาถึงการเจริญอานาปานสติดังกล่าวแล้ว เมื่อกี้เราพูดถึงเราสวดกันว่าอานาปานสตินี่สันโตปณีโตอเสจนะโกสงบปราณีต ชื่นใจอเสจนะโกนี่แปลว่าเย็นชื่นใจ ถ้าเราเจริญอานาปานสติดูลมหายใจเข้าใจออกนี่ทำให้มันถูกนะ มันจะมีความพอใจไปเป็นลำดับ มันจะเตรียมเอาความสดชื่นไว้ให้แก่เราอยู่ตลอด สังเกตให้ดีๆเมื่อกี้ในสูตรนี้ท่านบอกว่า ถ้าเธอทั้งหลายจักพึงหวังปรารถนาว่า กายของเรานี้อย่าได้ลำบาก ตาของเราอย่าได้ลำบาก จิตของเราก็จักพึงหลุดพ้นจากอาสวะ ทั้งปวงเพราะความไม่ยึดมั่น เธอจงทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี้เลย นี่ไม่ต้องเอาภาษาบาลีมาพูดว่าแต่เฉพาะภาษาไทย ท่านบอกว่าให้ทำไว้ในใจดีๆนะไม่ใช่ทำเล่นๆอยากให้กายไม่ลำบากเดี๋ยวนี้นั่งสมาธิรู้สึกกายลำบากไหมปวดแข้งปวดขาตึงเครียดปวดร้าวไหมมันร้อนไหมมันปวดหัวไหม นั่นกายลำบากแล้ว ตาเป็นอย่างไรบางท่านนั่งสมาธิปวด เบ้าตาเหมือนตาจะหลุดตาลำบากไหม บางท่านเพ่งจ้องมองไปจนน้ำตาไหลก็มีมันลำบากไหม ทำอย่างไรตานี้จะไม่ลำบากกายจะไม่ปวดร้าว ทำอานาปานสติให้ดีๆสังเกตลมให้ดีๆทำลมให้ระงับหายใจอย่างไรตัวจึงจะเย็น หายใจอย่างไรตัวร้อน ตานี้หลับแล้วมันเย็นหรือลืมตาแล้วมันเบา ปรับ สังเกต ทำให้ดีๆ ไม่จำเป็นจะต้องหลับตาและไม่จำเป็นจะต้องลืมตาแล้วแต่มันจะเหมาะสม บางคนหลับตาอาจจะไม่เหมาะความคิดพล่านไปไกลทั้งร้อน ทั้งรู้สึกจะกดจะบีบ แต่บางคน หลับตาแล้วสบาย ความคิดก็ไม่วิ่งว่อนไปไกลสบายจนหลับ บางคนลืมตาแล้วสบายความคิดก็ไม่ไกลวนไปเวียนมาอยู่เพียงแค่นี้ควบคุมได้แต่ถ้าหลับตาแล้วไปไกลลิบ ทีนี้ เราก็ต้องศึกษาสังเกตว่าจะทำอย่างไร หายใจอย่างไรตัวจึงเย็นหายใจอย่างไรตัวจึงร้อน ทำให้มันร้อนเป็นทำให้มันเย็นได้อยู่ในลมหายใจ เมื่อสามารถทำให้ร้อนเป็นเย็นได้ท่านจะไม่เป็นหวัด อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยท่านปรับอุณหภูมิในตัวของท่าน เวลาหน้าร้อนเราทำให้มันเย็นๆเวลามันหนาวเราทำให้มันอุ่นมาตั้งแต่ในท้องก็ได้ เพ่ง เข้ามาใกล้ๆร้อนอุ่นมาตั้งแต่ในท้องผ้าห่มพื้นน้อยๆก็ได้ แต่ถ้ากระดูกกระดิกสมาธิเคลื่อนแล้วมันก็หนาว ออกจากสมาธิแล้วหนาวเพิ่มเข้าไปอีก เราสังเกต ไปอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาหิมะตก ฝรั่งเป็นหวัดเรายังไม่ต้องเป็นก็ได้ เอาให้มันเก่งๆหน่อยนักเลงสมาธิ นี่อานาปานสติมันละเอียดนะ และจิตใจจะสดชื่นแจ่มใส ทำงานก็ได้มาก หลับน้อยตื่นนาน หลับแป๊บเดียวมันก็อิ่ม ตื่นขึ้นมาก็แจ่มใสเบิกบาน ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงสอน ในพระไตรปิฎกเล่มที่หนึ่งนี้เราจะเห็นเรื่องราวจำเป็นที่จะต้องสอนอานาปานสติ ไปเปิดเล่มที่หนึ่งดูวินัยปิฎก ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าเป็นภาคภาษาบาลีนะภาษาไทยก็ ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเล่มที่หนึ่งนี่ แต่หน้าไม่ตรงกันบาลีกับไทย พระพุทธเจ้าท่านจำเป็นต้องสอนอานาปานสติพระฆ่าตัวตาย พระทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านท่านเหนื่อย อยู่ที่เมืองเวสาลี ที่เมืองเวสาลีนะที่ป่ามหาวันท่านก็บอกว่า เราจะขออนุญาตอยู่ในที่หลีกเร้น ภาษาพระท่านเรียกว่าปฏิสันลีนวิหาร ถ้าเป็นสมัยนี้ก็บอกว่าไปเข้ากรรมฐาน แต่ในสมัยพุทธเจ้าพุทธกาลคำว่าเข้ากรรมฐานไม่ปรากฏเห็น พวกเรานี่เก่งเหลือเกินเข้ากรรมฐานแล้วเมื่อมันเข้าแล้วมันก็ออก อาตมาเลยเรียกว่ากรรมฐานแคปซูล เข้าไปในนั้นแล้วก็ออกมาจากแคปซูล ความจริงบวชแล้วเนี่ยมีกรรมฐานโลดกรรมะแปลว่าการกระทำการกระทำคือการงานแห่งจิต ไม่ว่าเราจะพูดจะทำมันต้องเริ่มที่จิตคิดจิตคิดนั้นก็คือการกระทำทางจิต ฐานะแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งลงแห่งการกระทำทุกอย่าง หมายถึงจิตอันเป็นที่ตั้งแห่งวาจาเป็นที่ตั้งแห่งกาย ไม่ว่าเราจะพูดจะทำมันต้อง จิตทำงานซะก่อนคิดก่อน กรรมฐานก็คือสิ่งที่จะไปควบคุมจิตให้จิตมีที่ตั้ง เป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ไปตามอำนาจสัญชาตญาณดิบๆพระพุทธเจ้าท่านคงเหนื่อยเพราะสมัยก่อนต้องเดินไกลๆนะ เดินไกลๆเดินมาเมืองกบิลพัสนี่ก็หกสิบโยชน์ โยชน์หนึ่งก็สิบ สิบสี่กิโล ท่านก็เดินวันละสิบสี่กิโลสิบสี่กิโลสองเดือน เราทุกวันนี้แป๊บเดียวถึงแล้ว Telecommunication System ไป ประเทศอินเดียไปกินข้าวเช้าที่โน่นก็ได้ ท่านเหนื่อยท่านก็ขอเราจะอยู่ในปฏิสันลีนวิหารในที่หลีกเร้นผู้ใดไม่พึงเข้าไปรบกวนเรายกเว้นภิกษุผู้นำบิณฑบาต ท่านอยู่ของท่านเฉย อยู่แล้วก็ พระอานนท์ก็นำอาหารไปส่ง ก่อนที่ท่านจะไปนี้ท่านสอน ภิกษุทั้งหลาย ให้พากันเจริญอสุภกรรมฐาน ให้พากันเจริญอสุภะ ให้เห็นความน่าเกลียด อสุภะความไม่งาม ร่างกายนี้น่าเกลียดน่าชัง ให้เห็นแต่สิ่งที่เป็นปฏิกูลในร่างกาย แล้วจะถอนจาก ราคะธรรม ที่มีอำนาจในจิตในใจจะไม่มีสิ่งที่กำหนัดโดยเฉพาะเรื่องทางเพศ ท่านก็สอนไว้อย่างนี้ แล้วท่านก็เข้าไปอยู่ในปฏิสันลีนวิหารแต่เวลาที่ท่านอยู่นั้นท่านก็อยู่ด้วยอานาปานสติ ชัดเจนมากที่อิจฉานังคละสูตร สังยุตตนิกายมหาวารวรรคเล่มที่สิบเก้าข้อที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆไป พระพุทธเจ้าสอนให้ชัดเจนเลยว่าออกมาแล้วสามเดือน ท่านไปอยู่ในปฏิสันลีวิหารที่ป่าไพรสนอิจฉานังคระ ที่ใกล้ๆเมืองอิจฉานังครนคร สามเดือนท่านไม่ได้พูดจากับใครท่านอยู่เฉยพระอานนท์นำอาหารไปส่ง พอออกมาแล้วภิกษุทั้งหลายก็มารุมมาตุ้ม พระพุทธเจ้าก็ถามภิกษุทั้งหลายมีบ้างไหมนักบวชศาสนาพวกเดรัจฉีปริพาชกอาเจลกทั้งหลาย ถามพวกเธอว่า พระศาสดาของพวกเธอ เข้าไปอยู่ปฏิสันลีนวิหารอยู่เฉยๆสามเดือนเนี่ยอยู่ด้วยอะไร อยู่ด้วยวิหารธรรมอะไรมีบ้างไหม มี มีแล้วพวกเธอตอบว่าอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นก็บอกว่าข้าพระองค์ทั้งหลายได้อาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าอาศัยธรรมของ